ค่ะคุณป้า
ห่อหมกหน่อไม้หน่อไม้ที่เขาเผาแล้วอะค่ะ
ห่อหมกหน่อไม้เผา
จะห่อหมกหน่อไม้จ้ะห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น น้ำปลาร้าแม่ทองนาคจ้ะ <laughs> กำลังตำเครื่อง
ใส่อะไรบ้างคะเครื่อง
ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงพริกแห้งจ้ะ
บ่ต้องตากมันบ่ตัดเลยมันบ่
ตากให้เขาจะได้ห่อง่ายๆ แล้วเอาใบยอด้วยป่ะ
เอาครับ
มา ไป ไปเก็บใบยอหน่อย
เก็บใบยอกัน ใบยอเรามี ต้นงามๆอยู่ข้างคลองนะคะนู่น ใบยอของเราค่ะ นี่ค่ะ ดูลูกยอของเราอันนี้น่าจะแก่แล้วแหละเพราะว่าสีเขาได้ละ โอ้ยหักมาทั้งใบเลยจ้า นี่ บาริสต้า
Coffee or tea
ขอบคุณค่ะ
or me
มีกล้วยตากไหมคะ
dry banana.
<laughs> กาแฟอเมริกาโน่ร้อน เอ้ามีแต่แบบซองหรือ
ที่ตอนนี้ที่ มีก็มีแบบซองมีแบบซองก็มีนะฮะ แบบซองก็มี
ไม่ค่อยเห็นเลยแบบซอง
เนี่ยครับนี่ก็สั่งได้เหมือนกันครับครึ่งกิโลก็ได้ครับ
อันนี้ก็ดีนะพกพาสะดวกดี
พกพาสะดวกทุกอันปั๊บนี่นะฮะ ก็ นี่
นี่แล้วก็
อันนี้แช่เย็นไว้ด้วยเย็นเย็น ง่า เย็นเลย เช้าเช้า เข้าท่า เข้าท่า ไม่มีไส้แข็งๆนะครับเรียกว่านุ่มทั้งลูกเลย นะฮะแช่เย็นเอาไว้กินอร่อยนะตอนเช้าๆเนี่ย
แต่เราไม่ชอบแช่เย็น
แล้วแต่
ชอบแบบไม่แช่มันจะได้หนึบ
คือถ้าไม่แช่เย็นมันก็ นุ่มกว่า แต่พอแช่เย็นก็จะมีเด้งนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แข็ง นะฮะ แบบซองนี่ก็คุ้มมากเลยนะครับ เซต3ซองเนี่ย อันนี้มันหมดไปแล้ว1ซอง เป็นเซตแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สมาชิกมากสมาชิกน้อยนะฮะ สั่งแบบครึ่งกิโลก็ได้เป็นกิโลก็ได้นะครับหรือสั่งแบบซองเป็นเซตแบบนี้ก็ได้ทั้งหมดมี3นะครับสั่งได้เลยนะครับปลอดภัยสะอาดไม่มีสารกันบูดนะฮะธรรมชาติทุกเมนูจากร้านแม่ทองนาคไม่มีสารกันบูดนะครับทานได้สบายใจ นะฮะแต่ว่าทานไม่หมดยังไงใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับสำหรับพวกน้ำพริกต่างๆเนาะ พ่อใหญ่แหวง อิฐมอนมาแล้วรถอิฐมอนครับมาแล้ว เขาเป็น FC พ่อใหญ่แหวงนะ
ความหมายคือเจ้าของร้านอิฐ
ใช่
โอ้เอาบอกโบกหน่อยโบกหน่อย
เขาบอก จะไปถ่ายรูปกับพ่อใหญ่แหวงว่างั้น แสดงว่าที่ปักหมุดใช้ได้นะ
โอ้
ถอยเข้าครับ เดี๋ยวถอยเข้าข้างใน พอดีมันจะมีรถแผ่นสำเร็จมา
ตอนนี้กำลังดูจุดนะคะ
ไม่กัดหรอกครับไม่ต้องกังวล ไอ้สองตัวนี้ไม่เคยกัดใคร
ยังไงคะพี่ใช้อิฐมอนเหรอคะ
สรุปว่าเราได้พยายามเราได้ดู นะครับทั้งศิลาแรงอะไรต่อมีอะไรแล้วก็เอาเป็นว่าเหมาะกับพื้นที่ก็น่าจะเป็นการใช้อิฐมอน นะ
วันนี้ก็เลยสั่งอิฐมอนมา 1 คันรถนะคะ
ใช้อิฐมอน ใช่ครับ เอ๊ะเขาเอาหน้าเข้าเหรอ
อ๋อได้
เขาจะใช้ไอ้แขน ตัวแขนเนี่ยยก ปึ๊บ ไม่ต้องใช้คนขนเหมือนสมัยโบราณละ
<laughs> อุตส่าห์เกณฑ์คนมาไว้เต็มสวน
อุตส่าห์บอกพ่อใหญ่แหวงมาคอยขน
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะ
นี่ ทันสมัยจ้ะ
เขามีแขนยก เขาไม่เรียงทีละก้อนให้เสียหายนะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
7,200 ก้อนพาเลทหนึ่ง 3,600 ก้อน
เอาละค่ะยกนะ
พี่โต๊ดเนี่ยเจ้าของเนี่ย มาก
พาเลทที่2ค่ะ อ้าวท่านประธาน
เป็น FC พ่อแหวงนะ แค่
อะไรนะ
เขาจำไม่ได้
ไม่เอาหน้าเอาตาออกเลยเหรอ
พ่อแหวงเอา
กลัวกล้องกับกลัวหมายครับ
เอา
ถ้าขาดอะไรเดี๋ยวค่อย
เอาหมวกก่อน
แจ้ง
เอาประมาณนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อหล่อเลยค่ะ เอาละค่ะ5
ดูแล้วพอไหมพี่ต๊อด
ไม่ต้องซีเรียสนะพี่เดี๋ยวผมจัดการให้พี่หมดเลย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจัดการให้หมดเลย
ครับ
ค่ะ นี่ยังไม่จบ
ก็เรียบร้อยแล้วครับอิฐมอนตอนนี้วันนี้จะเข้ามาอีกก็มีพื้นสำเร็จนะฮะ อิฐมอนมารอก่อนแล้ว
เขาจะรอพื้นสำเร็จนี่แหละเดือนนี้จะได้ทำงานกันอยู่เนี่ย
พื้นสำเร็จก็จะได้ปูพื้น พอปูพื้นเสร็จตั้งเสาเสร็จงานก่อก็ใช้อิฐมอนละ อันนี้เอามารอก่อนเลย
แฟนๆจะได้สบายใจว่าไม่ได้ใช้ศิลาแรงแล้ว
ครับเป็นอิฐมอนแล้วครับ
ทุกคนก็ลุ้นว่าอย่าใช้เลยอย่าใช้เลย
อะไร
ศิลาแรงไหมตา
ศิลาแรงแบบไหนวะ
ศิลาแรงแบบไหนก้อนใหญ่ๆไหม
อ๋อ
พุ่นๆไหม
นั่นน่ะเขาขาวก้อนแดงๆนั่นน่ะ
ใช่แล้วเขาดูพุ่นๆน่ะพ่อ
ไม่เข้าท่าอันนั้น ดิน
มันเป็นดินผุพ่อเขาบอก ใบมะขามอ่อนของเราก็ได้ใช้ประโยชน์เยอะแยะบ่อยๆ
ต้นนี้เหมือนจะเป็นมะขามหวาน
เปรี้ยวนะ
จริงป่ะ
เปรี้ยวนะ นี่ค่ะ ใบมะขามใส่ต้มปลานะคะโอ้ปลาก็สดใบมะขามก็สด
ต้มปลาแบบบ้าน
ๆต้มปลาสูตรอีสานเราใส่น้ำปลาร้านะคะถึงจะใส่ใบมะขามอ่อนก็ใส่น้ำปลาร้าได้ ว้าว กลิ่นหอมมาเลย รอเดือดสักครู่ โอ้โห หอมมากมายหอมมากมาย
ทางนู้น
หอมจริง
ไปตองกล้วยน้ำว้าสัก3-4ก้านจะ เอา
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวพอดี
เปรี้ยวพอดีอันนี้ใส่เฉพาะยอดมะขามใช่ไหม
ใช่ อร่อย
กระเพราจ้าเพื่อความแซ่บนะคะ ใส่ใบกะเพราสมุนไพรล้วนๆ
ห่อหมกหน่อไม้ที่หน่อไม้
โอ้โห
สวนเราเนี่ยเผา
อันนี้
เป็นเครื่องแกง
เครื่องแกงนะฮะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวเบียร์ ข้าวเหนียวแค่แล้วนึ่งแกจะเอามานึ่งแต่เราแบ่งมาทำนี้ หน่อไม้นี่เผา
หน่อไม้นี่จากสวนเรานะ
สวน
เข้าไปตัดมาเสร็จแล้วเข้ามาเผา
เผา
แล้วก็ฝัดย่อย
เสร็จใช่ แล้วก็ต้มออกหน่อยนึงต้มเอาขมๆเอาอะไรออกจ้ะ
จะได้ไม่ขมเนาะ แล้วก็อันนี้คือน้ำใบยะนาง
น้ำยานาง อันนี้ปลาร้าแม่ทองนาค
แต่ว่าขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะฮะ
จ้ะ
เคล็ดลับความอร่อยของห่อหมกทุกชนิดนะต้องมีน้ำปลาร้าแม่ทองนาค
จ้ะ
วันนี้เราจะห่อหมกใส่ 3ชั้นนะฮะ
ใส่หมูสามชั้น จ้ะ
อ่ะ บรรเลงลงมือ
แล้วนี่ก็ต้นหอมกับใบมังลักจ้ะ
ต้องมีนะฮะ
นี่ค่ะ อันนี้น้ำยานางนะคะ ใส่พอดูก่อนนะคะว่าถ้ามันนัวก็ไม่ต้องหมดก็ได้จ้ะ
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวมันจะเยิ้มไป
จะกลายเป็นแกงเนาะ
ค่ะมันจะกลายเป็นแกง เดี๋ยวเราคนดูก่อน
นี่เจ้าแม่ห่อหมกนะคนเนี้ย โอ้นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
<laughs> อาหารอีสานนี่โอ
สงสัยช้
ย
อบเสร็จนี่จะต้องมีห่อหมกวันละชนิดละมั้งนะ
<laughs>
ใครมาก็ได้ทานห่อหมก
ห่อหมก ห่อหมกปลาดุกห่อหมกปลาช่อนได้หมดอะจ้า
อืม อืม
ห่อหมกหน่อไม้แล้วแต่คนชอบแต่ว่า
อืม
คนต้องกินปลาร้าเป็นนะ
อืม
ถ้าคนกินปลาร้าไม่เป็นก็
นัวนัว พ่อใหญ่แหวง
นัว
พ่อใหญ่แหวง มาแล้วห่อหมกกินบ่
โอ้ย
แซ่บเป็นหยังเตโอ้โหแค่กลิ่นออกมาก็หอมแล้วอ่ะ
เอาแล้วไอ้
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคเป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะฮะสะอาดปลอดภัย
ค่ะ
โทนี่เขาทำไม
ไม่มีสารกันบูดนะครับ
สักสองทัพพีนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยขิงนิดนึง
ชุดนอนวะ เนี่ย
แล้วเดี๋ยวค่อย
อุ้ยน้ำไม่เยอะไปใช่ไหมป้า
ไม่เยอะจ้ะ
ก็ประมาณนี้เนาะ
นะ
ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
หอมหอม
โอ้ยหอมแซ่บเลย
หอมมาก
ใส่นั่งรักลงไปนี่แซ่บคักวะเนี่ย
ต้นหอมจ้า
ใส่เข้าไป
อู้มีพริกอันนี้ใส่ด้วยให้ดูด้วยนะ
ข้าวเหนียวก็มีใช่ไหมอ่ะ
มีลูกโดดด้วย
ลูกโดดด้วยนะ
สวนเราแมงลักเยอะแยะทำไมใส่ไม่เยอะ
ไม่มี
หายเหรอ
เก็บกินซะเยอะหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่มีมันแก่
โอ้ยโน่นอยู่ ประตูครัวนั่นน่ะตะวันออกนั่นน่ะ
แกอูอะ ไปกินเหล้าแล้วแกอูเราก็ ดูน้ำดูท่ากันหน่อย
อ่า
เอาอะไรพ่อใหญ่แหวงกินข้าว พ่อใหญ่แหวงกินข้าวยางเบิ่งเด้อเราสิกินหยังเด้อบัดกับข้าวหลายปานนี้
วันนี้
กินหมกตัว
กิจกรรม
กินหมกติ
วันนี้ที่บ้านสวนกิจกรรมเยอะมากนะครับ
สุกแล้วบ่
ทั้ง ช่างทำอาคารนะฮะรับรอง
เอาหมกยังมันสุกนี่มันบ่
FC นะครับแล้วก็ งานในสวนนะฮะงานปรับปรุง
เบิ่งดูแลพอเนี่ยอยากกินหมก
บ้านไม้ จะกินอย่างพ่อใหญ่แหวง
กินหมก
เอากินอย่างอื่นก่อนบ่ได้จะ3หม้อเด้นี่3หม้อแล้วเด้นี่แล้วก็บนโต๊ะอีก4จาน
มันกินอย่างอื่นมันก็อิ่มตัว
เอาหมกมาจ้ะนะ
อยากกินหมกสาแล้วสุกหรือยังเนาะหมกนี่เนาะ
โอ้
สุกแล้ว อ้าวมาจ้า เดี๋ยวเราจะแกะดูนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ถ้าผลไม้อย่างเดียวได้ตั้งนานแล้ว
หมกหน่อไม้ ตามใจพ่อใหญ่แหวงนะฮะ
โอ้ยพ่อมาดู พ่อ พ่อใหญ่แหวงมาเบิงเร็วมาเบิง
เป็นจะกินบ่
ป้าเป็นตะกินครับมีใบย่อพร้อมได้นี่
เอา หมกหน่อไม้น่าจะสุกแล้วล่ะอ่ะ ข้าวเหนียวถ้าใครอยากได้ก็อยู่บนนี้เด้อ
เอาข้าวเหนียวก็มีติ
มี
ข้าวเหนียว
เอาจะกินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวแล้วลืมเนาะ
โอ้ยงั้นเก็บข้าวเจ้านะ เก็บป่ะ
เดี๋ยวจะเก็บเดี๋ยว
เขาคือกินข้าวหลายแท้ โอ้ยงานกับบ่เหตุเนี่ยกินข้าวหลายแท้
อันใดสิแซ่บกว่ากัน
เห็นไปนั่งเบิ่งซื่อๆก็กินข้าวหลายแท้
อันใดสิแซ่บกว่ากันอันนี้ซิมเบิ่งซิมเบิ่งอันใดสิแซ่บกว่า
อันนี้ที่แซ่บกว่า
เอา
โอ้ยห่อนเนาะ
เอ้ามันเพิ่งออกจากเตา
ตีซ้
ตีที
เอาไปตีออกตีวัน
ำแซ่บบ่ ผ่านไหม
ต้องจืดแน่เลย
ยังจักว่า
ฮะ
มุ่งจัก
ยังบ่ฮู้จัก
ยังไม่รู้รส
มันใจมันห่อนมันใจหน่อยนะ
อะไรหน่อย
สมุนไม้เนาะ
ใส่อ๋อหมกมันเล็กเหรอพ่อ
ไม่ใช่
หน่อไม้มันน้อย
เอาข้าวเขาคุยแล้วมันหน่อยนะมันได้ติดหน่อยนะ
เอาช้อนเลย
เอาเลยยกนี้ให้หมอนี้ให้พ่อคนเดียว
เขารอฟังกันทั้งประเทศอยู่อ่ะ แซ่บป่ะ
แซ่บอยู่
ผ่านจ้า
แซ่บนะ โอเค
เอาพี่ลินกินเป็นไหมอ่ะห่อหมก ชอบเลยใช่ไหมใส่น้ำปลาร้าด้วย
หมดไปหม้อเนี่ย
หมดไปหม้อหนึ่ง มีของหวานเป็นสับปะรดนะคะวันนี้
มีของหวานเป็นขนมจีน
ไม่
ขนมอ่ะเป็นของหวาน
คือ
ขนมจีน
โอเค
อุ้ย พี่แหวง ต้มปลา
อุ้ยตักมาให้พอเนี่ย
ที่ลุงพรเขาหวานแหเอาวะ อ่ะ โอ้ยผมเอาต้มปลานี่แหละเด้อ
เกิด อุ้ยน่ากินมาก
คนเลี้ยงเขาก็กิน
นี่นะ ไม่กัดลิ้นด้วยนะสับปะรดชุมพร
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีดีกำภู รัชนีออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝน